เครือข่ายงดเหล้าและสสส.จัดทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยและชิงถ้วยพระราชทานครอบคลุม 77 จังหวัดคาดมีนักกีฬาและโค้ชร่วมกว่า 13,500 คนจาก 796 ทีมภายใต้แนวคิดเพื่อนกันมันโนแอลหวังใช้กีฬาสร้างคนสร้างทัศนคติที่ดีต่อการใช้ชีวิตและห่างไกลปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่ยาเสพติดและการพนัน เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2566 สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ร่วมกับองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยกรมพละศึกษา ผู้แทนกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานปปส.จัดงานแถลงข่าวโครงการการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเยาวชน SDN FUTSAL NO-L CUP 2021-2022 Inspired by Thai PBS ชิงแชมป์ประเทศไทย และพิเศษปีนี้เป็นการชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภายใต้แนวคิดเพื่อนกันมันโนแอล ไม่ดื่ม ไม่สูบ ไม่เสพ ไม่พนัน ประเภทเยาวชนชาย รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งได้รับความร่วมมือจัดกิจกรรมและสนับสนุนในการถ่ายทอดสดมาเป็นปีที่ 4 แล้ว ณ สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ถนนวิภาวดีรังสิต นายศรีสุวรรณควรขจร ประธานคณะกรรมการกำกับทิศกลุ่มแผนงานรณรงค์เพื่อควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กล่าวว่าสสส.ให้ความสำคัญกับเยาวชนในการสร้างเสริมสุขภาพและการลดปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพโดยข้อมูลที่น่าห่วงเรายังมีเยาวชนที่ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ไฟฟ้าการพนันออนไลน์รวมทั้งกัญชาสินค้าเสพติดตัวใหม่ที่แพร่หลายมากขึ้นซึ่งการแก้ปัญหาโดยการส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกับหน่วยงานหลักในครั้งนี้เป็นหนึ่งในความร่วมมือดังกล่าวทั้งนี้โครงการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลนี้นอกจากจะให้พื้นที่เด็กเยาวชนแล้วโครงการยังให้ความสำคัญกับผู้ใหญ่ที่ดูแลเด็กทั้งโค้ชและผู้จัดการทีมรวมทั้งผู้ปกครองที่จะให้โอกาสให้ประสบการณ์ที่ดีในการเล่นกีฬาเพื่อสร้างคนสร้างวินัยสร้างทักษะชีวิตหากได้โค้ชที่เข้าใจเด็กสร้างเด็กเพราะการแข่งขันไม่ใช่อยู่ในสนามฟุตซอลเท่านั้นแต่ที่สำคัญไปไม่น้อยกว่าการแข่งขันนอกสนามคือทักษะการใช้ชีวิต
เป็นพื้นที่ที่เยาวชนจะมีโอกาสในการกระทำสิ่งที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ของพวกเขาด้วยกันเอง เป็นการสร้างสรรค์ในที่นี้คือหมายถึงว่าเขาเนี่ยจะได้กระทำสิ่งที่มันมากกว่าการเรียนในห้องเรียน การมาเล่นกีฬาเนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเขาจะได้ในเรื่องของการฝึกฝนวินัยนะครับ การที่เขาจะต้องให้ความสำคัญต้องโฟกัสมันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ได้ทดสอบตัวเองว่ามีความอดทนมากน้อยเพียงใด ถ้าแพ้เป็นยังไงลุกขึ้นมาได้ใหม่ไหมไอ้สิ่งนี้มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความรอบรู้ทางสุขภาวะที่มันหมายรวมถึงทักษะในการดำเนินชีวิตด้วยมันกีฬาจะมีนัยยะสำคัญในแง่นั้น
ดร.พัฒนพงษ์ พงศกุล ผู้อำนวยการสำนักการกีฬากรมพลศึกษา กล่าวถึงการสนับสนุนครั้งนี้ว่ากรมพลศึกษามีพันธกิจขับเคลื่อนนโยบายด้านการออกกำลังกาย กีฬาและนันทนาการ พร้อมกับพัฒนาบุคลากร เผยแพร่องค์ความรู้ นวัตกรรม และวิทยาศาสตร์การกีฬาให้มีมาตรฐาน สำหรับในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนี้ กติกาและระเบียบต่างๆ จะมีคณะกรรมการกลางจากกรมไปตัดสินในรอบโซนและรอบประเทศอีกด้วย นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการดูแลพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาเยาวชน ตั้งแต่เริ่มต้น การดูแลร่างกาย การเตรียมตัว และกติกาการแข่งขัน
อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับว่ากรมพละศึกษาเป็นกรมที่สนับสนุนให้คนออกกำลังกายเล่นกีฬาจนเป็นวิถีชีวิต ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนเรื่องกีฬาขั้นพื้นฐาน ซึ่งกรมพละศึกษาได้มาสนับสนุนเกี่ยวกับกีฬาฟุตซอลครั้งนี้ด้านมาตรฐาน 3 ด้านอย่างที่พูดไปแล้วว่าเป็นด้านผู้ตัดสินนะครับซึ่งตอนนี้เราให้ครูใหญ่เราเลยมานะครับท่านรัศมีจินดาไมยมาได้ควบคุมเราจะมีระบบของการตัดสินที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับเรามีมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องสนามการแข่งขัน และก็เรามีมาตรฐานเกี่ยวกับอุปกรณ์การแข่งขันคือฟุตบอลนอกจากนั้นเราก็ได้ฝึกเด็กให้โค้ชทีมชาตินะครับอาจารย์บุญเลิศนี่มาฝึกเลยฝึกทั้งโค้ชฝึกทั้งนักเรียนจริงๆแล้วเป้าหมายคือเราอยากให้เด็กมาด้วยโค้ชมาด้วยนะครับแล้วก็ฝึกไปด้วยกันซึ่งโค้ชนี่จะฝึกทั้งทักษะพื้นฐานและก็ขั้นสูงจะทำให้เด็กมีการพัฒนาได้เร็วขึ้นนะครับและเล่นอย่างสนุกสนานรวมถึงการสร้างสปิริตของการฝึกให้เด็กมีน้ำใจเป็นนักกีฬาตรงนั้นจะทำให้เด็กรักและก็เล่นกีฬาอย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ
ด้านนายคริส อัครราช รักษาการผู้อำนวยการสำนักสร้างสรรค์เนื้อหาไทย PBS กล่าวว่าทางไทย PBS มีแนวทางในการสนับสนุนกิจกรรมและสร้างพื้นที่การแสดงออกสำหรับเยาวชนอย่างต่อเนื่องตามภารกิจสื่อสาธารณะ โดยเฉพาะด้านกีฬาเพื่อเยาวชนไทย PBS เห็นว่าเป็นส่วนสำคัญในการสร้างรากฐานที่ยั่งยืนในการพัฒนากีฬาของประเทศ ควบคู่กับการพัฒนาคนผ่านปรัชญาแห่งกีฬา เป็นการเตรียมคนที่มีคุณภาพเข้าสู่สังคม ปีนี้ได้เตรียมการถ่ายทอดสดการแข่งขันระดับภูมิภาคจำนวน 5 สนาม และอีก 1 สนามนัดชิงชนะเลิศ ทั้งนี้จะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันในเกือบทุกช่องทางของไทย PBS เช่น ไทย PBS ช่องหมายเลข 3 ALTV ช่องหมายเลข 4 และทางวิภาที่เป็นออนไลน์สตรีมมิ่ง อีกทั้งในปีนี้ทางสถานีจะมีการเพิ่มกิจกรรมการอบรมนักพากย์กีฬาเยาวชน เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้มาเรียนรู้จากนักพากย์กีฬาน้าติง อาจารย์สุวัฒน์กลิ่นเกษร เป็นการส่งเสริมน้องๆที่มีใจรักกีฬา อยากเป็นนักพากย์เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ในขณะที่นายธีระวัชรปาณี ผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าในฐานะประธานจัดการแข่งขัน เปิดเผยว่าการแข่งขันแบ่งเป็นระดับจังหวัด 77 จังหวัด ซึ่งเริ่มการแข่งขันมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม จนถึงกุมภาพันธ์ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันแต่ละจังหวัดสามารถสอบถามได้ทางเพจ Facebook SDN Futsal NO-L หลังจากที่ได้ทีมชนะระดับจังหวัดแล้ว จะดำเนินการแข่งขันในระดับภูมิภาคจำนวน 9 ภูมิภาค รวมโซนกรุงเทพมหานคร ในเดือนมีนาคม เพื่อหาผู้ชนะระดับภูมิภาคมาแข่งขันในระดับประเทศ เพื่อชิงแชมป์ในวันที่ 20-23 เมษายน 2566 ณ สนามกีฬานิมิบุตร ซึ่งจะมีทีมที่เข้าชิงแชมป์ทั้งหมด 16 ทีม
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 นะครับที่เราร่วมมือกับทางไทย PBS และก็กรมพละศึกษานะครับและที่สำคัญรอบนี้เนี่ยเรายังจับมือกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็กระทรวงมหาดไทยรวมถึงสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดด้วยโดยชื่อของเราก็คือว่าเพื่อนกันมันโนแอลนะครับไม่ดื่มไม่สูบไม่เสพไม่พนันนะอันนี้ก็คือชื่อทัวร์นาเมนต์ของเรานะครับในฐานะที่เป็นผู้จัดงานนะครับก็รู้สึกว่าปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญแล้วก็น่าจะทำให้เกิดรูปแบบการแข่งขันที่ดีมีทีมสปิริตที่ดีที่สำคัญก็คือว่าโปรแกรมของเราเนี่ยนะนอกจากที่จะเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆแล้วเนี่ยเรายังเน้นนะครับว่าการแข่งขันประสบการณ์ผลแพ้ชนะเนี่ยเป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือน้ำใจเป็นนักกีฬานะทีมสปิริตนะครับรวมทั้งทักษะชีวิตการใช้ชีวิตนะครับเพราะน้องๆที่เข้ามาร่วมการแข่งขันมีโอกาสได้มาเล่นมีโอกาสได้ถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์หรือผ่านทางช่องโซเชียลต่างๆเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือเรียนรู้จากการฝึกซ้อมเราเรียนรู้จากการมีวินัยเราชนะหรือเราแพ้เราก็เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นแล้วเขาจะเติบโตไปดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเพราะว่าเกมกีฬาเนี่ยนะครับมันได้แชมป์แค่ทีมเดียวหมื่นกว่าคนที่มาร่วมเนี่ยนะครับได้แชมป์ประมาณ10กว่าคนแค่นั้นเองคนที่พ่ายแพ้ไประหว่างทางนั่นนะครับเขาชนะแล้วนะครับที่ชนะคือชนะการแข่งขันกับตัวเองเนาะแล้วก็อยู่กับทีมได้มีประสบการณ์ชีวิตเป็นพื้นฐานสำคัญให้กับนักกีฬาทีมชาติของเราต่อไปครับ